มาโน่ โพลกิ้ง เฮดโค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ที่จะพาทีมชาติไทยลงสนามนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ว่า เนื่องจากว่ามีเวลาก่อนแข่งแค่สองวัน ต้องทำให้ต้องโฟกัสที่การฟื้นฟูร่างกายนักเตะให้กลับมาสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น ส่วนแผนการเล่นก็มีการประชุมทีมกันไปแล้ว จุดอ่อนของอิรักคือหน้าที่ต้องไปคุยกับทีม แต่จุดแข็งของพวกเขาคือมีทีมที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นที่ประสบการณ์เล่นในลีกทั่วโลก มีความมุ่งมั่นเหมือนเราในการไปบอลโลกครั้งหน้า ในเกมกับอินเดียฟอร์มอาจจะยังไม่ดีมาก แต่คิดว่าพวกเขามีผู้เล่นที่ดี เรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยาก แต่เราเล่นในบ้านจะเตรียมความพร้อมให้ดีและเชื่อว่าเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ สิบ กันยายนนี้ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ เลบานอนพบอินเดียชิงอันดับที่สาม เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ ไทยพบอิรักนัดชิงชนะเลิศ ทุกแมตช์การแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ เอส เพ